สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาอัปเดตความเคลื่อนไหวลิซ่า BLACKPINK พร้อมไฮไลท์ข่าวความสำเร็จสร้างสถิติใหม่ กลายเป็นศิลปินเดี่ยวที่มีผู้ชมเยอะที่สุดใน 24 ชั่วโมงแรก ยังคงร้อนแรงต่อเนื่อง กวาดยอดวิวไปอย่างท่วมท้นเลยทีเดียว สำหรับผลงานอัลบั้มเดี่ยวชุดแรก LALISA และเพลงไตเติ้ลในชื่อเดียวกันของลิซ่าที่เพิ่งถูกปล่อยออกมาเมื่อวันก่อน ล่าสุดได้ผ่านมาครบ 24 ชั่วโมงแล้วในวันนี้ 11 กันยายน เวลา 11 นาฬิกา โดยจากข้อมูล Streaming Live เขาได้เผยตัวเลขสูงสุดใน 24 ชั่วโมงแรกออกมาแล้ว ซึ่งผลงานเพลง LALISA ก็ได้สร้างสถิติใหม่ ทำให้ลิซ่ากลายเป็นศิลปินเดี่ยวหญิงคนแรกของเกาหลี ที่สามารถไปอยู่จุดสูงบนแพลตฟอร์ม YouTube ได้สำเร็จ โดยมียอดวิวมากถึง 70.5 ล้านคนใน 24 ชั่วโมงเท่านั้น แซงหน้าเพลง Me ของ Taylor Swift ที่เคยทำได้ 65.2 ล้านครั้งเมื่อปี 2019 แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ในขณะเดียวกัน วันนี้ลิซ่า BLACKPINK ก็ได้กลับมาขึ้นโชว์โปรโมทเพลงเดบิวต์เดี่ยว LALISA ในรายการ The Tonight Show Starring Jimmy Fallon อีกครั้ง นับตั้งแต่ BLACKPINK เคยเป็นแขกรับเชิญในรายการเมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้ว ซึ่งแอดก็ขอยกมาให้ชม จะปัวปังขนาดไหนมาดูกันเลย
You cannot see me 어떻게 하는지 다 보여줘도.
จากคลิปลิซ่าปรากฏตัวด้วยสไตล์ที่ไม่ธรรมดา มีผมหางม้าที่รวบตึง บวกกับชุดสีขาวเคลือบกาบเพชรระยิบระยับเปล่งประกาย เพิ่มความปังได้เป็นอย่างดี และเนื่องจากเป็นเวทีแรก หลังเปิดตัวเดบิวต์ที่มีแฟนๆทั่วโลกให้ความสนใจ กล้องและการจัดแสงจึงโฟกัสไปที่สไตล์การเต้น และแนวการเคลื่อนไหวของลิซ่า ซึ่งทำให้เวทีเต็มไปด้วยเสน่ห์สุด hip performance ของลิซ่าบอกเลยว่าฟาดมาก ไม่มีความหวั่นไหว สุดแข็งแกร่ง มีการแรปที่ทันสมัย และโทนเสียงที่วิจิตรบรรจง เข้ากันได้เป็นอย่างดีกับท่วงทำนองเพลง LALISA
Microphone, put it on speaker. I said I can't hear you, so you need to speak up.
และนี่ค่ะก็เป็นอัปเดตความเคลื่อนไหวลิซ่า BLACKPINK ในวันนี้ พร้อมภาพบรรยากาศจากรายการ The Tonight Show Starring Jimmy Fallon ซึ่งแอดก็ขอยกมาแชร์เก็บตกให้แฟนๆได้ชมกัน ใครได้ดูแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร หรือมีอะไรเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลย อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ